ค่ะ คอลเลกชันนี้นะคะก็ Uniqlo สองพันยี่สิบสี่ นะคะ Fall and Winter Collection ค่ะ
กับบ้านเรากับคำว่า winter คุณต้องนึกว่าแบบ
จะต้องแบบหนาวไม่มีจริงใช่
ใช่
เออต้องหนา
ไหม
ใช่
แน่ๆใส่ลำบากแน่
อ๋อไม่ค่ะ เพราะว่าด้วยเนื้อผ้าแล้วก็ texture ของเนื้อผ้าเขาเนี่ยจะมีความบางเบานะคะ อาจจะใส่ได้ในอย่างเงี้ยที่เรามาเดินในห้าง มาอยู่ในออฟฟิศ แต่ก็สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้ แล้วก็สำหรับเตรียมที่จะแบบอากาศเย็นต่างจังหวัด แล้วก็ต่างประเทศค่ะ ก็คือเนื้อผ้าเขาจะมีความเบาลงค่ะ
เบาแต่ว่า
เทคโนโลยีจะเบาลง
เบาแต่ว่าสามารถกันลมกัน
กันลมกันหนาวกันเปียกกันชื้นได้ค่ะ
ซึ่งเหมาะกับบ้านเราสุด
เหมาะกับบ้านเราอย่างที่บอกความคลาสสิกเนี่ยฆ่าไม่ตายค่ะความคลาสสิกจะทำให้เราแบบเหมือนแบบอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยแต่ว่าของ Uniqlo ต่อให้คลาสสิกเขาก็ยังพัฒนาเทคโนโลยีของเขาให้ดูอัปเดตแล้วก็ทันสมัยอยู่เสมอค่ะ
ๆมีชอบชอบชอบไหนมากที่สุด
ก็จริงๆชุดที่แอนชอบก็จะเป็นชุดที่แอนใส่อยู่นะคะก็จะเป็นโทนสีเบจนะคะที่แอนมีความรู้สึกว่าเวลาใส่แล้วมันไปไหนก็ได้ทุกที่แล้วก็มีความชอบแจ็คเก็ตแล้วก็ชอบกางเกงที่มีความแบบขาบานๆนิดนึงที่ทำให้เรารู้สึกใส่สบายแล้วก็ยังรู้สึกแบบคล่องตัวอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ๆครับ
อ่ะพี่แอนฝากแล้วกันค่ะคอลเลคชันนี้ให้ติดตาม
คอลเลคชันนี้พี่แอน
คอลเลกชันนี้นะคะสำหรับคนที่แบบว่าเตรียมที่จะแบบเดินทางแล้วเข้าเข้าสู่ฤดูกาลใหม่นะคะจะปลายปีแล้วนะคะ Uniqlo เขาก็เตรียมคอลเลกชันที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของทุกคนในช่วงเวลานี้อยากให้มาซื้อกันเยอะๆค่ะแล้วก็เริ่มแต่วันที่หกเป็นต้นไปนี้ก็จะเริ่มมี item ใหม่ๆเข้ามาแล้วค่ะ
ก็อัปเดตได้ที่ Uniqlo
อัปเดตได้ที่ Uniqlo ทั้งออนไลน์แล้วก็สามารถที่ร้านได้เลยค่ะ
อ่ะอ่ะพี่แอนค่ะทำข่าวดีเ
อ่าล่าสุดพี่แอน
ข่าวด
มื่อวาน
ีค่ะ
ปิดจ็อบเรียบร้อยแล้ว
ปิดจ็อบไปแล้วค่ะแอนลุ้นมากค่ะ
อืม
<laughs> ค่ะ
ในในระหว่างช่วงเช้านะพี่แอนไปที่
แอนไปที่ศาลจริงๆศาลอันเนี้ยเป็นนัดสืบพยานและนัดแรกเนี่ยคือนัดไกล่เกลี่ยแอนไปมาแล้วแต่นัดไกล่เกลี่ยไม่มีอะไรก็พอนัดสืบพยานก็จะต้องมีพยานทั้งฝั่งเราและฝั่งเขามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอนก็เตรียมสคริปต์ของแอนแหละเตรียม sequence ที่แอนต้องพูดแต่ก็ท้ายสุดก็ไม่ได้ใช้สักทั้งหมด
เพราะ ค่ะ
เพราะว่าก็มีการสรุปกันได้เร็วกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่าแอนก็อาจจะไม่ต้องใช้เวลาในการในการที่จะต้องพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนขึ้นศาลครั้งแรกที่ต้องมีพิมพ์ลายนิ้วมือนี่มันเป็นยังไงความรู้สึก
คือพิมพ์ลายนิ้วมืออ่ะมันเกิดขึ้นตอนที่ของแอนหายใหม่ๆ
ค่ะ
ค่ะมันแอนก็จะต้องมีขั้นตอนอะไรที่ตอนนั้นเป็นช่วงที่แอนแบบไม่ไหวเลยที่แบบเฮ้ยเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมีอยู่ๆก็มีเขาเรียกฝ่ายอะไรนะคะที่ต้องมาตรวจสอบพื้นที่อ่ะเก็บพิสูจน์หลักฐานมาพิมพ์ลายนิ้วมือมายืนอยู่ในคอนโดเรามาเก็บตามประตูลูกบิดตามเซฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม เก็บ เก็บ พิสูจน์หลักฐาน เป็นเหมือนในซีรีส์สอบสวนเลย
ใช่มันมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกแบบ มัน มัน มันน่า มันน่าขมขื่น มาก ไม่รู้จะใช้คำอะไรเออทำไมมันเกิดขึ้นกับเรา
มันเกิดขึ้นกับฉัน คือมันเกิดขึ้นกับฉัน
มันเหมือนในละครที่เราทำ
ค่ะ
แล้วฉันไปทำอะไรมาเนี่ย อะไรเงี้ยแล้วก็คุณแอนคะพิมพ์ลายนิ้วมือคือแอนเบลอไปหมดเลยอะ
อืม
พอดีในตอนนั้นน่ะ แอนไม่มีโอกาสได้พูดกับนักข่าวเลยว่าแอนรู้สึกอะไรนึกออกไหมคะ
ครับ
เรามีแต่แค่บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ณวันเนี้ยก็พอเล่าได้แล้วว่าความรู้สึกมันหลากหลายมากค่ะ
อืม มัน มันเป็นยังไง กว่าจะผ่านช่วงเวลานั้นพี่แอน
เออสองปีที่ผ่านมาเป็นยังไง?
มัน up and down ตลอดอะค่ะ บางทีมันก็จะมีข้อมูลว่าไม่มีทางได้คืนหรอก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็มีข้อมูลว่ามันมีช่องแสงให้ทำได้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรา เราก็ on on off off ว่าเราทำได้ทำไม่ได้ แต่ท้ายสุดก็อย่างที่แอนเล่าไปใน ไอ จี ว่าโชคดีมากที่แอนมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเดินกวักมือเรียกแอน แล้วก็บอกว่าแอนมานี่หน่อยไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิไปถึงไหน แอนก็เลยบอกว่าเม็ดสุดท้ายเนี่ยยากสุดเลย นี่เล่าแบบข้ามๆแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ เอ่อ แอนคงหมดใจแล้วที่จะตามเขาอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะต้องไปจ่ายเงินทั้งหมดที่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็บอกไม่ต้องมันมี มันมีทางออกของมัน
อืม
ก็มา study มาศึกษากัน
ครับ
ก็เลยเริ่มตั้งแต่ตรงนั้น แอนก็เลยเริ่มมีผู้ใหญ่ท่านนี้ consult ให้คำแนะนำ
อืม
แล้วก็หาข้อมูลหาความรู้ที่เกี่ยวกับทางกฎหมายเป็นช่องทางที่
อืม
ที่ support ทางฝั่งเราอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้น หลังจาก แสดงว่าหลัง สิ่งที่มันตามยากที่สุด แต่ว่าเราสามารถได้กลับ มันกลับคืนมาได้
แต่มันก็หืดที่สุดเลยอะค่ะ มัน มันตามมาได้ แต่ว่า
กว่าจะได้
มันเหนื่อยสุด
มันเป็นมันเหนื่อยสุด แล้วมันเป็นเม็ดใหญ่สุด อย่างที่แอนบอก
ค่ะ
แล้วมูลค่ามันสูง มันก็เลยอาจจะทำให้ทางฝั่งเขาก็ทำใจยากที่จะคืนกลับมา
อืม ค่ะ
คือคนอาจจะงงว่าแอนเอาคืนมาจากตรงไหน คือ คือทางนัก อ่า คนที่ขโมยไปอะเขาก็ได้รับโทษไปเรียบร้อย เขาก็อยู่ใน ใน ในคุมการคุมขัง แต่ว่าตอนนี้แอนก็ต้องไปต่อสู้กับร้านเพชรร้านนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาเอาไป
ที่เขารับ รับซื้อไป เราก็ต้องไปต่อสู้ในการคืนมาซึ่งในแต่ละร้านที่ผ่านมาอย่างที่แอนเล่าไปก็คือ
อืม
ทุกท่านก็คืนให้ด้วยเงื่อนไขต่างๆนานาของเรา แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเห็นใจแอนกันหมด แต่ก็มี มีอันสุดท้ายเนี่ยค่ะ ที่จะ ที่ยังตกลงกันไม่ได้ แอนก็เลยต้อง ต้องใช้เวลากับตรงนี้หน่อย จริงๆ อย่างที่แอนบอก แอนไม่ได้อยากเดินทางมาถึงจุด ถึงจุดที่ต้องขึ้นศาล อยากเอาเวลาไปใช้ชีวิตทำมาหากินเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แต่ก็ตกลงไม่ได้ มันก็เลยทำให้เราต้องมาถึง stage นี้ เอ้ย step นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ว่ากันไป
รับ รับสิ่งนั้นกลับมาคืนแล้วใช่ไหมครับพี่?
ค่ะ ก็ใช่ค่ะ คืนแล้ว
ได้ ได้คุยกันไหมครับ กับ กับสิ่งของที่มันหายไปกับเรา
คือแอนแอนเอาจริงๆ
ระหว่างกันและกัน
แอนก็ยังมีความไม่กล้าใส่อยู่อะค่ะ มัน มันมีความแบบ
กล้า ๆ กลัว ๆ
กล้าๆกลัวๆ เหมือนมัน มันเป็นเรื่องของ emotion จัดๆเลยอะค่ะ
ค่ะๆ
เหมือนแบบ เอ๊ะ เราใส่ได้ใช่ไหม เขาเป็นของของเราใช่ไหมทำไมมันยากจัง
อืม
เพราะตอนแอนได้เข้ามา
อือๆ
แอนแทบจะไม่ได้ใช้เลย อย่างที่บอกแอนซื้อไว้ลงทุนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ยัง ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาไงกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันก็แค่แบบแอนยังแบบ ยังเพิ่งตื่นเต้นจากงานเมื่อวานน่ะ อย่างเมื่อวานที่นักข่าวจะมาถามแอน
อืม
แอนยังบอกว่าแอนไม่ ไม่รู้แอนจะตอบอะไรได้ เพราะแอนไม่รู้ตอนนั้นแอนจะผิดหวังหรือแอนจะสมหวังอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าแอนผิดหวังมาแอนคงไม่รู้จะพูดอะไรกับนักข่าวทุกคนอะไรอย่างเงี้ย เพราะแอนยังตั้งหลักไม่ได้ แต่พอมาวันเนี้ยเออเออความรู้สึกมันก็เปลี่ยน
อืม
แล้วมันก็ ก็ ก็ทำให้เรารู้ว่าแบบ บางทีการที่เราถูกต้องอะ ถ้าเราไม่เตรียมข้อมูลเพียงพอ
มันก็
มันก็จะไม่ ไม่ใช่เป็นฝ่ายเราที่จะได้ไปเช่นกัน
แต่พี่แอนต่อสู้มาตลอดจนวันนี้เราชนะคดีเนาะมันจะเป็นประโยชน์กับบาง
ก็เลย ค่ะ
กับ
คนอาจจะเจอเหมือนพี่แอนยังไงบ้างคะอยากจะเล่าแชร์ยัง
บางคนอาจจะมาเจอเคสแบบ
อ๋อก็
ไงบ้าง
ก็ ก็คือ จะพูดว่าอะไรดีอะ คือเดี๋ยวต้องเริ่มคิดก่อนว่า ถ้า ถ้าของเราหายอะ คือ หนึ่ง เราต้องเก็บของของเราอะ เราต้องมีทั้งใบเซอร์ เราต้องมีทั้งหลักฐานที่เป็นของของเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้า ข หายไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการแจ้งความหรือทำอะไร เราเองก็ต้องชัดเจนว่าเราเป็นเจ้าของที่แท้จริง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ถึงเวลาที่ต้องต่อสู้กัน เราก็ต้องเอา คือมันเป็นเรื่อง แอนจะพูดว่าไงดีอะ ถ้า ถ้าแอนเล่า detail เยอะอะ มันจะกลายเป็นเหมือนเป็นคดีทางศาลน่ะค่ะ
ค่ะ
มัน มันจะน่าเบื่อมากเลย เอาเป็นว่าถ้าในฝั่งเราก็แค่
ค่ะ
ก็แค่เมื่อไหร่ที่เรามีทรัพย์สิน หรือมีอะไรของที่เป็นของเราอยู่ในมืออะ โปรดจงเก็บหลักฐานเหล่านั้นไว้ค่ะ เพราะวันหนึ่งมันจะพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นของเราจริงหรือไม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีบางคนอาจจะมองว่าใบเซอร์ไม่สำคัญเลย หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริง ๆ แล้วมัน
สำคัญมาก
สำ ค สำคัญมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ จะพูดว่าอะไรอะ คือตอนนั้นด้วยความที่แอนคิดว่าแอนน่ะจะ fight ไม่ชนะ ถ้าแอน fight ไม่ชนะเนี่ย มันคงมี detail แห่งความล้มเหลวของเราบางอย่างที่เราอะจะเล่าให้ฟังว่ามันเพราะอะไรเราถึงไม่ได้ แต่พอมาตอนเนี้ยเขาไม่ได้ต่อสู้อะไรกับแอน เขายอ เขายอม เขายอมของเขา มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่มีขั้นตอนที่จะ จะเล่า นึกออกไหมคะ ก็ ก็กลายเป็นว่าก็ ก็จบไป
จริง ๆ หลังจากนี้จะกล้า แบบยัง มันขยายกับการที่จะซื้ออะไรใหม่ ๆ หรือ
เออ
คือ
อะไรอีกไหม
มันมันเป็น
ซื้อเก็บหรือซื้อ
จะซื้อแหวน ซื้อกระป่งกระเป๋า
เออ
มันยังมีอารมณ์นั้นได้ไหม?
อะไรใหม่ๆ
คือเรื่อง เรื่องซื้อ ไอ้เรื่องอารมณ์ซื้อก็คงยังเบา ลง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นเรื่องการเก็บแล้วไว้วางใจกับคนใน
<chuckles>
ใน ในบ้านเรามากกว่าที่เราจะรู้สึกว่าท้ายสุดของของเรา
ค่ะ
เราก็อาจจะต้องดูแลให้ดีที่สุดเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แอนก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนหลอนคนรอบตัวนะ แต่หมายความว่าเราไม่เปิดช่องไม่เปิดโอกาสให้ใครมันก็จะดีกว่า
จะดีนะ
ใคร บางทีอย่างเขาอาจจะไม่ได้เคยมีนิสัยที่อยากจะคิดทำแบบนั้น แต่พอเราไปวางโต้ง ๆ ให้เห็น มันก็อาจจะทำให้
ล่อตา
เออ มันหวานเหลือเกิน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย อยากจะหยิบอยากอะไร
อืม
ซึ่งกับใครมันก็เกิดขึ้นได้ แล้วเราก็ไม่อยากทำให้คนคนหนึ่งต้องมาติดคุกเพราะเรา
ค่ะ
แอนไม่ได้อยากมีความรู้สึกแบบทำให้ใครขาดอิสรภาพหรืออะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ มัน มัน อย่า อย่าได้เกิดกับใครเลยอะ แอน แอนแค่รู้สึกอย่างนั้น
อย่างตอนนี้จะ จะช็อปปิงอะไรใหม่ ๆ คิดมากขึ้นไหม?
ไม่ซื้อแล้วค่ะ <laughs>
<chuckles> ไม่เลยเหรอครับพี่?
ไม่ซื้อเออ
คือไม่กล้าซื้อเลยกลัว
ไม่กล้าเลย
เออ ไม่แล้วอะ ไม่แล้วอะ พอแล้ว
ทำไมมัน มันกลัว มันกลัวทุกอย่าง
มัน มันพอแล้วอะ มันรู้สึกแบบ ไม่รู้แอนพูดมันก็จะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะ อย่างเช่นวันที่แอนไป ไปหน้าโรงรับจำนำอะค่ะ และแอนเดินเข้าไปบอกว่าอันเนี้ยเป็นของแอนขอแอนดูหน่อยได้ไหม เราอยากมายืนยันว่าของที่คุณรับไปอะมันเป็นของเรา
ค่ะ
บางโรงรับจำ บางโรง บางร้านนะคะ เขาก็จะเหมือนแบบรีบเอาตำรวจกันไว้ หรือเอาเจ้าหน้าที่ของเขากันกลัวเราอะจะฉกของเขาของเราไปเลยทันที
อืม
คือเขาก็กลัวเรา
อืม
เราก็กลัวเขาใช่ไหม แต่เรามาเราก็แค่มา มายืนยัน
ยืนยัน
คือกำลังจะพูดว่ามันทำให้เกิดสัจธรรมอะค่ะว่า เฮ้ยดูสิของของเราอะ แต่เราแตะต้องเขาไม่ได้ ถ้าวันหนึ่งมันถูกเปลี่ยนสถานะอะ
อืม ค่ะ
อืม
มันเพื่อตรง ตรงนั้นมันไม่มีความหมายเลยสำหรับเราเลย เราต้องคอยยืนดูของของเราที่เราไม่สามารถแตะต้องมันได้ในทุกๆชิ้นนะคะ
อืม
ที่แอนไปคือจะโดนแบบล้อมไว้หมดเลย เหมือนเขาก็กลัวเราเอาไปอะไรเงี้ย มัน มันเลยทำให้แอนเกิดความรู้สึกไม่ได้อยาก
อ๋อ
ได้อะไรอีกแล้วในตอนนั้น
มันเจอทุกที่เลยใช่ไหม?
ทุกที่เลยค่ะ มีบางที่ที่ ที่คือเขาไม่รู้เรามาเนี่ยเขาขั้นตอนมันจะ มันจะยังไง เขาก็ต้องกลัวไว้ก่อนอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบไม่ยอมให้ บางทีเรา เราจับเขา เราก็เออเราจะฉกไปเลยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ก็แค่ว่ามาดูว่าเออมันใช่ของของเราไหมนะ
ใช่หรือ
มันมีการแบบผิดอันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันมันอะไรเหล่านั้นมากกว่า
ก็
มันก็เลยทำให้แอนแบบตกผลึกกับตัวเองว่าเออของบางอย่างมันก็มันไม่ใช่ก็คือมันไม่ใช่ของเราอะ
เป็น
แต่พอมันกลับมาเราก็เลยยังแบบจะจอยกับเขาก็ใช้เวลาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
เรียกว่าตอนนี้พอแล้ว
พอก่อนค่ะ พอก่อนทำงาน
พอก่อน ทำงานก่อน
ทำงานอะไรเงี้ย คือ คือมีแต่พอดี หรือแอนก็ไม่ได้ว่าขยาดชีวิตอะไรอย่างนั้นนะคะ ความหมายของแอนคือมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเร่าร้อนอยากจะไปอยากได้อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าแอนมางานหรืออะไรที่แอนได้ใช้ได้ใส่ แอนก็ใช้ชีวิตปกติได้เพียงแต่ต้องให้เวลาแอนคลายตัวอีกหน่อยนึงเท่านั้นเอง
อืม มันสบายใจขึ้นกับปัญหานี้มาก มากเลยใช่ไหม?
มันมันสบายใจขึ้นเพราะว่าแอนไม่รู้ว่าแอนจะชนะไหม แล้วอย่างที่บอกแอนจะกลัวว่าแอนน่ะจะขาดความเคารพความ
อา ๆ
ยุติธรรมหรืออะไรเงี้ย คือ คือเราชอบมโนไปเองว่าลองคิดซะว่าเราไม่ได้อะซ้อมที่จะรู้สึกแบบนั้นอะไรเงี้ย
ซ้อมก่อนเลย
อืม
เราจะรู้สึกยังไง โอ้โห เราคงดาวดิ่ง เพราะเราโดน เหมือนเราโดนเตะซ้ำๆมาจนเจ็บ แล้วเราโดนเตะอีกเงี้ย เราก็จะรู้สึกเฮ้ยไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
เออ
ถ้าความยุติธรรมมันไม่เกิดกับเราอะไรเงี้ย ต้องเกิดสิ เพราะเราดูสำนวนแล้วเราแบบ เราทำถูกต้องมาหมดเลยอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าความยุติธรรมก็เกิดจริงๆ
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึก อืม เรายังเชื่อมั่นและยังมีใจฟูขึ้นมาในการที่จะทำอะไรต่อ
ถ้าถามตอนนี้เราคือโล่งใจหมดแล้วเนาะพี่แอน
โล่งค่ะ สำหรับคดีนี้โล่ง โล่งไปเลย เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่อย่างที่บอกทุกคนรู้ว่ายังตัวเองยังมีเรื่องคดีหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเออใช้ชีวิตอย่ามีปัญหากับใครดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่าขึ้นลงขึ้นศาลคือดีที่สุดอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าข่าวดีปุ๊บหลายคนก็มายินดีเต็มไปหมดเลย Social
ใช่เพราะว่าไป ไปไหนก็จะมีแต่คนถามว่าเรียบร้อยหรือยัง แล้วเราต้องเล่าแบบเนี้ยซ้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเมื่อวานแอนตอนแรกแอนก็กะจะไม่ได้ลงหรอกค่ะ แต่แอนคิดว่าแอนควรต้องลง เพราะว่ามีคนรอคำตอบจากตรงนี้เยอะ แล้วบางทีเขาอยากรู้เคสเขาหรืออยากรู้เป็นความรู้ แอนก็จะเล่าหลังบ้านให้ฟังว่า มันเป็นอย่างงี้นะ เขาก็จะได้ความรู้ตรงนั้นไป อะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยค่อนข้างที่จะมี
อืม
react กับเรื่องนี้ของแอนค่อนข้างเยอะ อยากรู้ว่ามันจบแบบไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมดังนั้นหลังจากนี้พี่ๆน้องๆถ้าเจอเคสเดียวกันพี่แอนปรึกษาพี่แอนได้
ปรึกษาได้เลยค่ะ
ปรึกษาได้เลย
เซียนแล้ว เซียนหญิงเลยตอนนี้
นี่ แสดงว่ามาแบบนี้เจอเลย
ใช่ค่ะ มาแบบ เออ มาแบบเนี้ย รู้แล้วว่า ว่าเราต้องดีล รู้ รู้ เขาเรียกเล่าประสบการณ์ดีกว่าเล่าประสบการณ์ที่มันมีทั้งช่วงที่แอนก็เพลี่ยงพล้ำนะคะ
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ใช่เวลาของเรา เราต้องไปหาข้อมูลใหม่มา มางัดให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เป็นอะไรลักษณะอย่างนั้นมากกว่า หรือแบบคำบางคำที่เราจะใช้ในการขึ้นศาล มันก็ต้องเป็นคำที่ถูกกับสถานการณ์จริง ๆ มันมีผลกับมุมมองและการตัดสินใจในหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นแอนถึงบอกว่า เออ เรา เราต้องโฟกัสกับคดีของเรามาก ๆ อะ เราจะปล่อยให้เหมือนแบบมันไปตามมีตามเกิดไม่ได้ เราเป็นคน control direction ของมันด้วย อะไรเงี้ย
มีบทละครเรื่องนี้บ้างหรือยังครับพี่
Find My Diamond
อา
มียังคะ
คะ
เริ่มเขียนไว้บ้างยังคะ
ก็ไม่แน่วันหนึ่งอาจจะมีนะ
มันเป็นวิทยาทานนะพี่
เป็นวิทยาทานเลยนะ
ใช่
ใช่ ๆ คะ
เป็นสิ่งที่ค่นแบบ
อา
เออเมื่อเจอเรื่องแบบนี้ต้องทำยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ มันมัน
Find My Diamond
Find My Diamond <chuckles> ยากมาก
อา ถามอีก ถามอีกอ่า ถามอันเนี้ยละครค่ะ ปล่อยมาแล้ว teaser เรื่อง
อ๋อ teaser
ใช่
ใหม่
หนึ่งในร้อย
หนึ่งในร้อย
อืม หลาย คน
My Cherie Amour
ใช่ค่ะ
อ่าหลายคนฮือฮาเหมือนกัน น่ารักเออ
เหรอคะโอเคไหมคะอยากให้ทุกคนดูเรื่องนี้เพราะว่ามันละมุน
โอเค
มันสวยงาม มันฟูใจอะค่ะ มัน มันดี มันน่ารัก แล้วก็ยิ้ม ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคมีดีใช่ไหมครับพระเอก
ดีมากค่ะดีม
เออ
อืม
าก ๆ ค่ะ
เอาจริง ๆ รู้สึกไงที่หลายคนบอกว่าเป็นละครเรื่องนี้จะมากู้วิกฤต
โอ้โฮ
โอ้
คงไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
โห
แอนไม่ได้มีสีอะไรที่มันฉูดฉาด
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีเส้นเรื่องอะไรที่หวือหวา มันแค่ผู้ชายดี ๆ ที่มี หนึ่งในร้อยคนน่ะค่ะ
อืม
มันหายากในยุคนั้นกับในยุคนั้นผู้หญิงที่ถูก ที่ถูกกดหรืออยู่ในพื้นที่อยู่ในกรอบที่ไม่ได้โชว์ความเป็นหญิงมาก ก็คือตัวญาญ่าจะเป็นมีความกบฏอะไรขึ้นมาหน่อยในสำหรับผู้หญิงในยุคนั้น มันก็เลยจะเป็นความน่ารัก contrast อะไรบางอย่างค่ะ เป็นเส้นเรื่องเล็กรักเล็ก ๆ ที่น่า ที่น่ารักเท่านั้นเอง
ใกล้จะได้ดูแล้วใช่ไหมพี่
เป็นไง
อ่า ได้ดูเดือนหน้าแล้วค่ะ
อืม
เดือนหน้าแล้วค่ะ
มัน มันยังไงบ้างกับคำที่ว่า ละครกู้วิกฤต คำนี้
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตัดสิน <laughs> คือเวลานี้เราต้องต่อสู้กับ เราต้องเป็นนักรบที่ต่อสู้ทุก ทุก ทุกอย่างที่เข้ามาค่ะ
อืม
ก็แค่ว่า แค่วันมี teaser ออกมาแล้วคนแบบอยากดูเราก็ใจชื้นแล้ว แต่แอนก็ยังตอบไม่ได้ว่าแอนกู้วิกฤตได้หรือเปล่า แอนก็ต้องไปต่อสู้อีกเยอะอะค่ะ รอให้มันจบแล้วค่อยให้คะแนนดีกว่าค่ะ
อาจริง ๆมันเครียดไหมปัจจุบันด้วยความที่ละคร
ละคร
ใช่ ทำละครยากขึ้นกว่าแต่ก่อน เพราะว่าคนไม่ได้สนใจอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว คนมีอะไรที่หลากหลายมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าแอนก็ยังเชื่อความคลาสสิก หรือว่าความเป็นไทยสไตล์ของเรา อะไรเงี้ย บางทีมันก็ยังมีรสชาติ แล้วก็ยังมีกลุ่มคนที่ยัง ยัง ยังดูเขาอยู่ อะไรอย่างเงี้ย
พี่แอนวันหนึ่งกลัวไหมว่ามันจะหายไปจาก
เอ่อ
คำว่าละคร
มันคงไม่หายไป แต่มันอาจจะน้อยลง ก็ต้องยอมรับ เราก็ต้องเป็นคนที่แข็งแรงที่จะต้องอยู่ให้ได้ในป่าอเมซอนนี้
<chuckles> จริงๆการการทำละครแต่ละเรื่องมันมันหนักมันเครียดขนาดไหนบ้างมันกดดันขนาดไหนบ้าง
<laughs> มันกดดันเพราะว่าอย่างที่บอกคือคนก็ล้มหายตายจากไปเยอะ แล้วบวกกับคนดูก็แบบมีทางเลือกที่ดูมากขึ้น แล้วก็เราในฐานะที่เป็นคนทำคอนเทนต์ให้คนสนใจในเรื่องราวของเรา เราก็ต้องค้นคลักพอสมควรในการที่จะดึงดูดเขา เพราะว่าอย่างที่แอนเทียบเป็นป่าอเมซอนมันก็เหมือนแบบเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นวงจรชีวิตอะใครแข็งแรงก็ถึงจะรอด ใครอ่อนแอก็แพ้ไปอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็คือต้องคนแข็งแรงเท่านั้นนะคะที่จะอยู่รอด
แสดง
ใช่เราก็ไม่รู้เราจะแข็งแรงพอเราก็ว่าเราพยายามจะฟิตแล้วนะอะไรอย่างเราออกกำลังเยอะแล้วนะ แต่ว่าเราจะใช่คนที่แข็งแรงที่จะรอดหรือเปล่าก็ต้องรอดูว่าให้คนดูตัดสิน
จริงๆมันท้อไหมพอแบบมันมีแต่ละเรื่องออกมาเยอะๆแบบคน
มันก็มีจังหวะแบบวูบวาบอย่างนั้นดีกว่า คือแอนแอนว่าแอนอยู่มันนานจนแอนแบบ คือก็เกิดความรู้สึกวูบแต่มันไปเร็วไงคะมันไม่ได้ท้อจนโอ้โหปล่อยตัวเองดิ่งดาวอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะโอเคลุกขึ้นใหม่ไม่งั้นงานมันไม่ไม่ไม่ขยับแอนก็เลยต้องมีมีความหวังที่ดีอยู่ ถ้าเราเรา energy ดีแอนว่าคนดูก็น่าจะได้รับ energy ที่ดีจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าแต่ละเรื่องจะออกมามันต้องคิดและวิเคราะห์เยอะ
ใช่ค่ะก็อาจจะต้องคิดหนักขึ้นเพราะว่าคนเขาเลือกมากขึ้นแล้วเขาเขามีตัวตัวเลือกหลากหลายก็ก็ก็ยากสำหรับคนทำทีวีนิดนึงค่ะ
ๆอ่ะฝากหน่อยค่ะเรื่องนี้ค่ะ
ก็หนึ่งในร้อยนะคะ My Cherie Amour ก็ช่องสามเดือนหน้านะคะเป็นพี่มีนักแสดงเยอะมากเดี๋ยวไปดูนักร้องนักแสดงแสนแปดกว่าร้อยคนเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกคนก็มาในบทบาทที่สำคัญเป็นช่วงๆของตัวเองนะคะเป็นละครน่ารักเรื่องนึงที่อยากให้ทุกคนดูค่ะ
อืมโอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะพี่แ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
อน
คะค่ะ
อินเสิร์ตเลยค่ะ